มาดูการเปลี่ยนล้างสารกรองน้ำถังไฟเบอร์แบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับ ผมใช้มา 2 ปี 8 เดือนกว่าแล้วนะครับ ถังนี้เป็นถังสารเรซินครับ ใช้มุ้งไนล่อนคลุมไว้แบบนี้เพื่อจะเอาน้ำออกจากถังก่อนนะครับ ใช้ยางในรถมอเตอร์ไซค์ยางในรถจักรยานก็ได้ครับ รัดไว้แล้วก็เทออกได้เลยครับ การเปลี่ยนสารกรองครั้งนี้ผมจะเพิ่มสารกรองมาอีก 2 ชนิดนะครับ ปกติผมใช้แค่คาร์บอนกับเรซินเหมือนไข่ปลาเลยครับ สารกรองเรซินก็จะช่วยลดความกระด้างของน้ำกรองพวกคราบหินปูนครับประปาที่บ้านผมเป็นระบบประปาบาดาลหินปูนจะเยอะครับ ต้องติดระบบกรองเรซินช่วยครับ ถังนี้จะเป็นสารคาร์บอนนะครับ สารคาร์บอนก็ทำมาจากกะลามะพร้าวเผาไม้เผาถ่านหินบางชนิดจะช่วยดักจับกลิ่นสีสารอินทรีย์คลอรีนสารพิษบางชนิดได้ครับ ออกยากอยู่ครับ ต้องใช้ตัวช่วยเอาน้ำใส่เข้าไปครับ เอาน้ำใส่ให้สารกรองแตกตัวหน่อยครับ แล้วก็เทออกมาพร้อมกับน้ำเลยครับ ก็จะเทออกได้ง่ายครับ ถ้ามีน้ำเข้าไปช่วยครับ ล้างทำความสะอาดหัวกรองแกนกรองสะอาดดีแล้วก็จะเติมสารกรองใหม่เข้าไปครับ ตรงนี้มันถอดออกไปล้างได้นะครับ นี่ครับ หมุนใส่กลับเข้าไปครับ ปกติถังนี้ผมจะใช้เรซินนะครับถัง 10คูณ54 นิ้วนี้นะครับ เปลี่ยนไปใช้เป็นแบบ 3 สารนะครับ ใส่ 3 สารในถังเดียวครับ ส่วนถังนี้8คูณ44 นิ้วจะเปลี่ยนเป็นถังเรซินครับ ที่ผมใช้มา 2 ปีกว่าจะใช้สารคาร์บอนกับเรซินก็จะเพิ่มสารมาอีก 2 ตัวครับ สาร 2 สารนี้ครับที่เพิ่มเข้ามาครับเอนทาไซต์ไว้จับสารแฝงลอยต่างๆครับแล้วก็แมงกานีสเอาไว้จับสนิมเหล็กครับชุดนี้ผมก็สั่งมาจากร้านค้าออนไลน์ครับอย่างละ 15 ลิตรแอนทาไซต์แมงกานีสแล้วก็คาร์บอนครับการใช้ 3 สารในถังเดียวกันก็ต้องมีตัวรองด้วยครับเป็นกรวดแม่น้ำครับผมไปซื้อมาจากร้านขายปลาสวยงามครับมาไว้รองแต่ละชั้นครับป้องกันสารมันรวมกันครับกรวดแม่น้ำผมก็เอาไปต้มน้ำเกลือครับแล้วก็คนล้างทำความสะอาดมันจะมีเศษไม้ลอยขึ้นมานิดหน่อยครับเราก็คัดออกครับจะกรอกสารถังใหญ่ก่อนนะครับ10คูณ54 นิ้วเปลี่ยนเป็นถังเดียวใช้ 3 สารนะครับต้องใช้กรวดแม่น้ำรองที่ก้นถังก่อนครับให้ท่วม strainer ตรงนี้นะครับชั้นล่างจะเป็นสารคาร์บอนครับสารคาร์บอนมันจะมีความละเอียดครับมันอาจจะไปอุดตันตามร่อง strainer ตรงนี้ได้ครับทำให้น้ำมันไหลไม่สะดวกนะครับเราต้องใช้กรวดแม่น้ำรองให้ท่วมหัว strainer ตรงนี้ครับใส่แกนกรองครับ ตรงก้นถังมันจะรองรับหัว strainer พอดีนะครับมันจะใส่ลงไปจุดกึ่งกลางพอดีเลยครับปิดรูแกนกรองครับผมทำแบบนี้มาครับใช้ฝาขวดน้ำแล้วก็เหล็กสตัดขันน็อตแบบนี้ครับปิดรูแกนกรองกันสารมันลงไปครับกรวยครับตัดเป็นแบบนี้ครับ ใช้เทปกาวแปะช่วยครับ กรวดแม่น้ำครับ เทได้จุดกึ่งกลางของถังพอดีเลยครับ เอาไว้ฉายมาส่องดูได้นะครับตรงหัว strainer นี่ห้ามดึงขึ้นนะครับไม่งั้นหินจะไปแทนที่ตรงก้นถังครับอีกหนึ่งแก้วครับ แก้วที่3ครับ ใช้หินไปทั้งหมด 9 กิโลกว่าจะท่วมหัว strainer ครับ ผมใช้หินกรวด 2 เบอร์นะครับ เบอร์ประมาณ 8 มิลกับ 12 มิลครับ ใช้หินเบอร์ 8 มิลเทรองก้นถังไปก่อนนะครับ 6 โลครับ แล้วก็ใช้หินเบอร์ 12 มิลโรยด้านบนทับหินเบอร์ 8 มิลอีก 3 โลครับ แก้วเยนตินี้ก็ตวงเต็มแก้วก็ 1.5 โลครับ ต่อไปเติมสาร Activated Carbon ถุงละ 5 ลิตร 3 ถุงครับ ถุงที่ 1 ครับ 5 ลิตรนะครับ ฝุ่นเยอะครับ ต้องใส่แมสหน่อยครับ หมด 3 ถุงครับ 15 ลิตร ก็หินเบอร์ 8 ครับ 1.5 โล แล้วก็หินเบอร์ 12 1.5 โลครับ วางคั่นระหว่างชั้นครับ ค่อยๆเทหน่อยก็ได้ครับ ให้ชั้นหินมันเรียงตัวสม่ำเสมอครับ ตามด้วยสารแมงกานิสครับ อย่างละ 5 ลิตรเท่ากันครับ 3 ถุง สารแมงกานิสน้ำหนักจะเยอะหน่อยครับ ครบแล้วครับ 15 ลิตรครับ ลองชั้นกรวดแม่น้ำเหมือนเดิมครับ ขนาดเท่าเดิมครับ ตามด้วยเอนเทอร์ไซต์อีก 15 ลิตร 3 ถุงครับ ฝุ่นจะเยอะมากเลยนะครับ ไฟฉายส่องดูหน่อยครับ ได้ประมาณนี้แล้วครับ เหลือแอนทราไซต์อีกถุงนึงเขาให้ใส่แค่ตรงนี้ครับ รอย slope ตรงนี้ครับ ใส่เกินสารมันจะแน่นเกินไปครับ เวลาเรา backwash ล้างพวกตะกอนมันจะไหลออกได้ไม่สะดวกนะครับ ใส่แค่ตรงรอย slope คอครับ ยังเหลือพื้นที่อยู่ครับกำลังพอดีเลยครับ หัวต้องเปลี่ยนเป็นหัวสารกรองหยาบนะครับ ปกติถังนี้จะใช้หัวเรซินครับ แค่พอตึงมือครับ อ๋อครับ ตรงนี้ครับ ลูกศรจะชี้ครับทั้งสองด้านเลยชี้ไปแบบนี้ครับ ฝั่งนี้ก็มีลูกศรฝั่งนี้ก็มีครับ จะชี้ไปแบบนี้ครับ เอาออกทางนี้ครับ อินทางนี้ครับ สารเรซินผมไม่ได้เปลี่ยนของใหม่นะครับ ผมจะลองใช้ของเก่าก่อนครับเพราะดูแล้วมันก็ยังไม่ค่อยเสื่อมสภาพเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ออกเป็นสีดำเลยครับ จะทดลองใช้ดูก่อนครับ ฟื้นฟูโดยใช้เกลือครับ การฟื้นฟูสารเรซินผมหาข้อมูลมาใช้น้ำ5ส่วนต่อเกลือ 1 ส่วนนะครับ ใช้เกลือแกงก็ได้นะครับ เกลือสมุทรก็ได้ครับ แช่น้ำเกลือทิ้งไว้ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงครับ แล้วแต่ปริมาณสารเรซินของเราด้วยนะครับว่ามีมากน้อยแค่ไหนครับ ถ้ามีเยอะก็อาจจะต้องแช่นานหน่อยถังเรซินก็ใช้กรวดแม่น้ำรองก้นถังเหมือนเดิมครับ 8 มิล 4.5 โล แล้วก็โรยหน้าด้วย 12 มิล 1.5 โลครับ ถังเรซินขนาด8คูณ44 นิ้วตามที่กำหนดจะใช้เรซิน 25 ลิตรครับ ใส่แค่ตรงนี้นะครับ ก่อนจะถึงรอย slope คอถังครับ ปล่อยน้ำเข้าถัง 3 สารนี้ก่อนนะครับ จะล้างถัง 3 สารก่อนครับ ยังไม่ต่อเข้าไปที่ถังเรซินนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งครับ ผมจะหมุนตรงนี้ครับมาที่ backwash ครับ แล้วก็เปิดน้ำเข้าไปล้างให้สะอาดให้หมดตะกอนหมดฝุ่นหมดสีก่อนนะครับ ถัง 3 สารนี้ครับ แล้วถึงค่อยต่อรวมกับถังเรซินครับ น้ำไหลเข้าถังแล้วครับ นี่ครับดำปีเลยครับรอให้มันหมดสีดำนะครับ flush rinse นะครับแล้วก็ฟิลเตอร์นะครับนี่ครับน้ำยังเป็นสีดำครับล้างจนกว่ามันจะหายเป็นสีดำครับจนกว่าน้ำจะใสครับ flush rinse ช่วยนะครับ โยกฟิลเตอร์ครับช่วยหน่อยครับมันจะล้างเร็วขึ้นครับ ถังมันใหญ่ครับใช้เวลาล้างค่อนข้างนานครับ เริ่มใสแล้วครับตอนนี้ backwash นะครับตอนที่เรา backwash ที่แรกมันจะไม่ค่อยไหลนะครับเราต้องไปโยก flush rinse กับฟิลเตอร์ช่วยครับ โยกฟิลเตอร์ช่วยครับต้องทำให้หมดความดำนะครับ ไม่งั้นสารหยาบมันอาจจะเข้าไปรวมกับสารเรซินได้ครับนี่ครับดำปี๋เลยครับ โยกฟิลเตอร์ช่วยจะทำให้ล้างได้เร็วขึ้นครับใสแล้วนะครับตรงจุดน้ำทิ้งนี่ครับใส่เข้าถังสารเรซินได้เลยครับสายดูดน้ำเกลือเอาไว้แช่ล้างสารเรซินครับต่อ2ถังเข้าระบบกันแล้วนะครับคันโยกถังใหญ่นะครับก็ย้ายมาที่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็เดี๋ยว backwash ถังเรซินอีกสัก15นาทีครับ น้ำจากถังกรอง2ถังนี้ผมจะใช้เป็นน้ำล้างผักผลไม้วัตถุดิบประกอบอาหารใช้เป็นน้ำหุงข้าวครับแล้วก็ต่อเข้าระบบกรอง RO เอาไว้ดื่มกินนะครับถ้าจะนำไปล้างจานเป็นน้ำใช้ในห้องน้ำน้ำอาบต้องใช้เรซินอีกแบบหนึ่งสำหรับน้ำใช้นะครับเรซินที่ผมใช้จะเป็นเรซินกรองน้ำดื่มครับถ้านำไปเป็นน้ำใช้น้ำอาบน้ำล้างจานมันจะล้างไม่เอี่ยมครับมันจะลื่นครับมาตรวจสอบคุณภาพน้ำกันหน่อยนะครับนี่ครับผมสั่งซื้อมานะครับเป็นชุดน้ำยาตรวจสอบค่าหินปูนครับเป็นชุดทดสอบค่าน้ำเบื้องต้นนะครับอยู่ประมาณ2มิลลิกรัมต่อลิตรนี่นะครับถึงจะเป็นค่าที่ปลอดภัยนะครับค่าหินปูนนะครับนี่ครับผมจะลองกับน้ำระบบกรองที่ผมติดตั้งครับแล้วก็ประปาหมู่บ้านแล้วก็น้ำกินที่ซื้อเข้ามาครับหลอดทดสอบครับ น้ำประปาหมู่บ้านก็ก๊อกนี้ครับ น้ำกินที่ซื้อเข้ามาครับ ใส่น้ำแก้วที่เราจะทดสอบตรงขีด10มิลลิลิตรครับผมตวงน้ำแก้วละ10มิลลิลิตรแล้วก็หยดน้ำยาไปแก้วละ2หยดครับ ผลทดสอบออกมาแล้วครับน้ำกินที่ซื้อเข้ามานะครับก็อยู่ใกล้เคียงโซนปลอดภัยนะครับนี่ครับ4นะครับ2มิลลิกรัมต่อ1ลิตรนะครับน้ำประปาหมู่บ้านนะครับใกล้เคียงโซนสีส้มนะครับกองของผมก็อยู่ใกล้เคียงเลยครับสีเดียวกับน้ำประปาหมู่บ้านเลยครับ เรซินของผมมันน่าจะหมดอายุนะครับน่าจะใช้ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนเรซินใหม่ครับเดี๋ยวผมจะทดสอบกับกรอง RO ที่ผมติดตั้งนะครับก็เปลี่ยนไส้กรองใหม่ๆนะครับเดี๋ยวลองทดสอบดูครับว่าสีน้ำจะเป็นยังไงครับก๊อกนี้เป็นก๊อกกรอง RO ครับตอนนี้ผมเปิดล้างไส้กรองอยู่ครับพอเพิ่งเปลี่ยนของใหม่ใส่เข้าไปครับวัดค่าน้ำดูครับ10มิลลิลิตรครับ2หยดครับ เขย่านิดนึงครับ สีออกมาเป็นสีเดียวกับน้ำกินที่เราซื้อเข้ามาเลยครับถือว่ากรอง RO ทำงานได้มีประสิทธิภาพดีครับถึงแม้ว่าเรซินถังใหญ่จะหมดอายุไปแล้วนะครับแต่กรอง RO ก็ทำงานได้โดยไม่ต้องใช้เรซินถังใหญ่ครับใช้ดื่มกินได้นะครับสีนี้จะอยู่ในโซนมีหินปูนเยอะนะครับนี่ครับน้ำประปาหมู่บ้านครับน้ำกินแล้วก็น้ำกรอง RO ครับ โซนปลอดภัยครับหินปูนน้อยกินได้ครับกรองน้ำดื่มที่ผมใช้ก็เป็นกรอง RO 6 ขั้นตอนครับก็จะมีไส้กรองชั้นแรกครับโพลีโพพิลีนครับแล้วก็คาร์บอนบล็อกครับตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นคาร์บอนเกตครับกรองเวอร์ชันใหม่ก็จะเปลี่ยนเป็นคาร์บอนบล็อกครับแล้วก็ตรงนี้เป็นคาร์บอนแท่งเวอร์ชันใหม่ก็จะเป็นสารเรซินนะครับด้านบนก็จะเป็นไส้กรอง RO ครับแล้วก็กรองเสริมแร่ธาตุครับ mineral filter นะครับแล้วก็คาร์บอนเกตครับสารเรซินก็ไปต่อไม่ได้นะครับใช้มา2ปี8เดือนก็ต้องเปลี่ยนจริงๆครับหมดสภาพครับฟื้นฟูกลับมาไม่ได้ครับผมก็ต้องซื้อของใหม่มาเปลี่ยนครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับถ้ามีเรื่องราวการซ่อมบำรุงเกี่ยวกับของใช้ในบ้านนะครับสิ่งประดิษฐ์ผมก็จะทำวิดีโอแชร์ไว้ในช่องนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ